ข้อเสียก็คือมันจะมีบางตัวบางไข่ คือไข่มันมีสองไข่เนาะ ไข่ตัวหนึ่ง ขาดหรือวุ่นฟอ
ครับ
คือแสดงว่าตอนลงอีกข้างหนึ่งไม่ลง
อ๋อ
เนี่ยมันมีปัญหาอย่างเงี้ยประมาณสัก
อืม
5%
ครับ
ตอนหลังมาเราก็ ตอนแบบผ่าไข่
โอ้เราก็มาปรับเปลี่ยนใช้วิธีให้ดีขึ้น
ใช่ ใช่ผ่าไข่ก็คือชัวร์เลย
ครับ
คือเอาไข่ออก
สวัสดีครับ พบกับช่อง MC ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับอยู่ในช่วงที่2ครับผมสวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ
ครับพ่อแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับวันนี้ก็กัปตันฟาร์มก็ ยินดีต้อนรับพี่น้องเกษตรกรนะครับกัปตันฟาร์มก็อยู่ที่บ้านโชคหมู่ 4 ตำบลขวาวสินรินทร์อำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ
แล้ววัวที่เพิ่งตอนนี่คุณพ่อมีวิธีการตอนแบบไหนครับ
การตอน คือวัวขุนทุกตัวเนี่ย เน้นเลยวัวขุนทุกตัวจำเป็นจะต้องตอนเพื่อจะได้เนื้อคุณภาพ
อ๋อแล้ว ครับอยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่ครับเราถึงจะตอนได้ครับ
ไขมันแทรก มันสามารถตอนได้ทุกอายุแหละแต่ว่า
โอ้ครับครับ
ที่ดีที่สุดก็คือยิ่งตัวเล็กเท่าไหร่มันก็จะจัดการง่าย
โอ้ก็ยิ่งดี
ใช่เราเคยตอนตัวที่
ครับ
โตที่สุดนะ626 กิโล
โอ้โห
เราก็เคยตอนมาแล้วเหมือนไอ้ชาโดเล่ตัวแดงตัวแรกนั้นน่ะ
ครับ ครับ
นั้นก็ตอนอายุ5ตอนน้ำหนัก500กว่าโล
โอ้ครับ
600กว่าโลเราก็ตอนมาแล้ว
อืม
ตอนที่เราพูดในทีนี้ แต่ก่อนเราตอนแบบหนีบ
ครับ
นะ ก็ มีปัญหาคือ
อืม
ข้อดีก็คือมันง่าย
ครับ
ข้อเสียก็คือมันจะมีบางตัวบางไข่ คือไข่มันมีสองไข่เนาะ ไข่ตัวหนึ่ง ขาดหรือวุ่นฟอ
ครับ
คือแสดงว่าตอนลงอีกข้างหนึ่งไม่ลง
โอ
เนี่ยมันมีปัญหาอย่างเงี้ยประมาณสัก
้ อืม
5%
ครับ
ตอนหลังมาเราก็ ตอนแบบผ่าไข่
โอ้เราก็มาปรับเปลี่ยนใช้วิธีให้ดีขึ้น
ใช่ ใช่ผ่าไข่ก็คือชัวร์เลย
ครับ
คือเอาไข่ออก
อื
ได้กินไข่ด้วย
ม ครับ
แต่ข้อเสียตอนนั้นเรายังตอนไม่เป็นเราต้องใช้เจ้าหน้าที่
<laughs> ครับ
ค่าแรงเขาก็ สูงขึ้น
โอ้ครับ
นะ ตกตัวหนึ่งประมาณสัก800อย่างเงี้ย
โอ้โหตัวละ800ใช่ไหมพ่อ
ใช่มันก็เกินกำลัง
โอ้มันก็ราคาสูงนะครับ
ของเราแต่ก่อน500เพิ่มเป็น8เนี่ยมันก็ไม่ไหวเราก็ไปเรียนรู้เองทีนี้
อืมเพราะว่าเรา ครับเพราะว่าเรามีจำนวนวัวเยอะ
ไปเรียน ใช่ตอนทีละหนึ่ง10 ตัวอย่างเงี้ย10 ตัว15 ตัวอย่างเงี้ย
อืมครับ
นั้นตอนนี้เราใช้คนของเรา คือ เรา <coughs> เราสามารถทำเองได้แล้ว
อืมครับก็เรียกว่าฟาร์มคุณพ่อนี่ครบวงจรเรียบร้อย
แล้ว ใช่แล้วเราก็ สอนให้คนของเราทำเป็นแล้ว
อืมครับครับ
นักศึกษาฝึกงานที่มาที่นี่จะได้เรียนรู้ทุกอย่าง
อื
นะ
มครับ
อันนี้ เรารับนักศึกษา ที่มาที่นี่ ที่รุ่นที่4เนี่ยปีนี้จะมารุ่นที่ 5จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ
โอ้ โอ้ครับครับ
อันนี้นี่เข้าปีที่5 แต่อย่างราชมงคลสุรินทร์มาเพิ่งมารุ่นเดียว
อื ม อืมครับครับ
จากม.ขอนแก่นมารุ่นเดียว
ครับ
แต่ศรีสะเกษนี่ ทุกปี
โอ
นะปีนี้จะมาถึง6คน
้ โอ้ครับ
ปีที่แล้วมา5คนปีนี้6คนเพราะว่า มันมีภาคปกติ4แล้วก็ภาคทวิภาคี
อืมครับ ครับ
ทวิภาคีจะมาอยู่1ปีเลย
โอ
อันนี้2คน้
ครับ
ชาย1หญิง1แต่ภาคปกติจะมา เท่าไหร่วะ2เดือน
ครับ
คือจะมาวันที่7มีนานี่แหละ
อื
แล้วกลับวันที่
ม
12พฤษภา
ครับครับพ่อครับ ก็เรียกว่าฟาร์ม
ใช่
กัปตันฟาร์มคุณพ่อนี่
พวกที่มาฝึกที่นี่ก็จะได้ ฝึกทุกอย่างนะแต่ยังปีนี้จะมีพิเศษก็คือ
อืมครับ
ฝึกผสมเทียมด้วย
โอ้ผสมเทียมด้วยครับครับ
ทุกปีไม่มีเพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องไอตัวรังไข่ตัวมดลูกที่จะเอามาฝึกอ่ะ
ครับ
ตอนนี้เราเก็บไว้แล้ว
อืมครับ
เก็บไว้เตรียมที่จะให้เด็กได้ฝึกแล้วก็มี เรียกอะไร มดลูกเทียม
อืมครับ
แต่ของจริงก็มีของเทียมก็มีปีนี้จะได้ฝึกผสมเทียมด้วย
ครับ ครับ
แต่ก่อนได้แต่ตอนนี่มาดูตัวนี้ที่เราเพิ่งตอน
ครับผม
เมื่อวาน เนี่ยของนี้ทั้งหมดเลยตอนเมื่อวาน
ก็คือว่าคอกนี้ก็ตอนกันตอนหมดแล้ว
ใช่ตอนแบบผ่าไข่ทั้งหมด้
โอ ครับครับ อืม
แบบผ่าไข่นี่ก็ ไม่ได้ยุ่งยากนะแต่ก่อนเนี่ยยุ่งยากต้องมัดต้องอะไรทุกวันนี้ไม่ต้องเลย
ครับ
ใช้
อย่างเริ่มแรกนี่เราต้อง ดูแบบไหนก่อนครับ อย่างเราจะตอนอันนี้ผมถามเผื่อเกษตรกรท่านใด นำไปใช้ได้เลยครับผม
คือ ที่นี่เราเริ่มตอนตั้งแต่ตัวอายุ6เดือน
ครับ
นะแต่อย่างพวกนี้มันเกิน แต่พวกนี้คือเราเพิ่งรับซื้อจากสมาชิกกลุ่มเรามาไง
ครับ
เราซื้อมาตัวใหญ่เราก็ ตอนตัวใหญ่เพราะว่าการตอนเนี่ยมันก็จะ ช่วยลดความต้องการ ทางเพศคือนี่ถ้าไม่ตอนมันปีนกันนวลเนียแล้ว
อ๋อครับ
ยิ่งผิดกลิ่นได้ตัวใหม่มาเนี่ยยิ่งปีนกันทั้งวัน
ครับครับ
ไม่ได้กินไม่ได้หลับไม่ได้นอนแต่พอตอนปั๊บมันก็เริ่มสงบ
แล้วอย่างเราวิธีการตอนพอเราตอนเสร็จนี่ก็วัวจะมีข้อดีข้อเสียแบบไหน
<coughs> นี่แหละ คือถ้าเป็นวัวขุนเนี่ยต้องตอน
ครับ
พอตอนปั๊บ ความต้องการทางเพศเขาจะลดลง พอลดลงเนี่ยเขาก็ คือในตอนเนี่ยเราก็จะมีฉีดยาอยู่3อย่างห
ครับ
นึ่งฉีดยาแก้อักเสบ
ครับ
ยาลด ยาฆ่าเชื้อ
ครับ
2ก็คือยาบำรุง
ครับ
3ก็คือยาถ่ายพยาธิ
โอ้ครับ
จะ ฉีด3เข็มนี้พร้อมกันไปเลย
ครับ ครับผมครับ
เพราะนั้นพอเขาตอนเสร็จเขาความต้องการทางเพศลดลงเนี่ย เขาก็จะเริ่มกินอาหารมากขึ้นแล้วก็
โอ้ ครับ
สุขภาพก็จะดีขึ้น
ครับ
แล้วก็จะเริ่มอ้วนเขาเริ่มเข้าสู่กระบวนการขุนเลย
อืม โอ้ครับครับพ่อ ก็เรียกว่าทฤษฎีนี้วิธีนี้ก็ได้ความรู้ไปเต็มๆเลยให้เกษตรกร
ครับ จำเป็นมากวัวขุนเนี่ยจะต้องตอน
ครับครับโอ
นะ แล้วก็
้
มันก็จะช่วยลดอุบัติเหตุด้วยนะยิ่งตอนเร็วแต่ก็
อืมครับ
ถ้าเป็นญี่ปุ่นนะก็บางทีแค่4 สัปดาห์เขาก็ตอนแล้ว
โอ
แต่ของเราเนี่ย
้
โดยความเชื่อคนไทยสมัยก่อนเนี่ย ต้องให้มันโตก่อนสัก2 ปีค่อยตอนอะไรเงี้ย
อื มครับครับคุณพ่อครับ
แต่ของเราวัวขุนมันไปนานขนาดนั้นไม่ได้
อืมครับ เรียกว่าพอใกล้ครบกำหนดแล้วก็เราก็ เตรียมพร้อมสำหรับในการตอนเลยนะพ่อ
ใช่
ครับผมครับคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่แนะนำตัวหน่อยครับผม
กัปตันฟาร์มนะคะอยู่อำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ครับผม ผมเข้ามาเมื่อกี้ไปถ่ายทำกับคุณพ่อข้างบนเนาะแต่ทีเนี้ยผมมองมาเห็นมูลวัว
ค่ะ
คุณแม่มีวิธีการจัดการแบบไหนครับสำหรับมูลวัวครับ
อ๋อมูลวัวของเรานะคะ เราก็จะให้คนงานนะคะตักออกจากคอก แล้วก็ไปกองไว้นะคะไปหมักหมมไว้ก่อนปี2 ปีหมักหมมข้ามปี
โอ้
เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราถึงได้ตักจากที่ที่เราหมักหมมเนี่ยเราเอามาตาก
ครับ
นะคะมันจะต้องมีขั้นตอนเพราะว่าเราต้องการที่จะเพิ่มมูลค่าของขี้วัว
ครับ
นะคะเราก็เลยต้องใช้วิธีหมักก่อนโดยที่เราไม่ได้ตากสดๆนะคะ
ครับ
ทีนี้การตากของเราเราก็จะ ใช้ลานซีเมนต์ตรงนี้แหละค่ะ
โอ
เป็นตัวตาก
้ ครับ
เป็นตัวตากขี้มูลวัวขี้วัวของเรานะคะ
ครับ
ส่วนขี้วัวของเรานะคะ ก็อยู่ในพื้นซีเมนต์นะคะคอกทุกคอกที่วัวอยู่ก็จะเป็นพื้นซีเมนต์
อืม ครับ
เมื่อเราเอาออกมาเราก็เก็บไว้บนพื้นซีเมนต์แล้วมาตากจัดเก็บ ตากบนพื้นซีเมนต์นะคะเราจะไม่มี ดินปนนะคะแล้วไม่มีแกลบปนจะเป็นขี้วัวของ
อืม ครับ
วัวขุนล้วนๆเลยนะคะ
อืมครับครับ
แล้วเพราะฉะนั้นขี้วัวของเราค่อนข้างที่จะมีคุณภาพเพราะว่าเราใช้ วัตถุดิบในการเลี้ยงอาหารสัตว์
ครับ
นะคะ
ครับ
มีคุณค่าทางอาหารแล้วก็ต่อยอดมาถึงคุณภาพของปุ๋ยด้วยนะคะ
โอ้ครับครับคุณแม่ตาก
ก็เป็นสุดยอดของปุ๋ย
ครับคุณแม่ตากนานไหมครับใช้เวลาตาก
ใช้เวลาตากก็ถ้าลมแรงอย่างนี้ก็ประมาณ3 วัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้า ครึ้มๆหน่อยก็ประมาณ4 วันหรือ 5 วันแล้วแต่ความหนาบางของการตากด้วยนะคะแต่ช่วงนี้จะตากเร็วหน่อยเพราะว่าออเดอร์ของปุ๋ยมาเยอะมากค่ะ
อืม ครับ โอ้ครับครับก็เรียกว่าออเดอร์เข้ามา
มาเยอะมาก
ไม่ขาดสายแล้วก็ ทำไม่ทันบรรจุไม่ทัน
ใช่ค่ะ แล้ว ที่ตอบโจทย์ที่มีความภาคภูมิใจมาสู่เราก็คือ เมื่อเราส่งผลิตภัณฑ์หมายถึงว่าเมื่อเราส่งมูลวัวไปถึง ลูกค้าของเรา
ครับ
เขาก็
อืมครับ
ชมว่าเป็นขี้วัวที่สวยมาก
โอ้ครับ
ค่ะ มันจะร่วนกว่านี้นะคะ ก่อนที่เรา จะตักใส่ถุงนะคะ
โอ้ครับ
มันเหมือนเป็นร่วนซุยเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือเพิ่งพลิกได้แค่ครั้งเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นตากตรงนี้อย่างเร็วที่สุดก็จะใช้เวลาอยู่3 วัน
อืม คุณแม่ครับ
ใช้เวลาพลิก3 ครั้งต่อวัน
โอ้ครับคุณแม่
ค่ะ
กระสอบนึงอยู่กี่โลครับ
สอบหนึ่งก็ประมาณ20ขึ้นลง20 ขึ้นลงแต่ว่า
อืม แล้วราคานะครับอยู่ประมาณเท่าไหร่
ราคา40 บาทต่อถุงนะคะ
โอ้
40 บาทต่อถุงนี้คือเราส่งถึงที่
ครับ
แล้วก็มีระยะกิโลด้วย
ครับ
ถ้ามันไกลเกินไปเราก็ขอบวกค่าน้ำมันนิดหน่อย
โอ้ครับ
แต่ข้อดีของเกษตรกรที่เขามารับเองก็จะได้ราคาพิเศษนะคะ
อืม
อยู่ที่วอลลุ่มของการซื้อด้วยว่าซื้อมากหรือซื้อน้อย
ถ้าซื้อเยอะเราก็แถมหรือมีแถมหรือมีลดไหมครับ
ซื้อเยอะ ซื้อ ลดอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เมื่อมาถึงฟาร์มเรา
ครับ
ถ้ามา ขนเองนะคะก็จะอีกราคาหนึ่ง
ครับ ครับ
ให้เราไปส่งก็อีกราคาหนึ่ง
อืม
ส่วนราคาก็อยู่ที่วอลลุ่มของการสั่งด้วยมากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
ครับ สำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับสนใจมูลวัวของกัปตันฟาร์มนะครับผม
กัปตันฟาร์ม
มูลวัวอย่างดีนะครับไม่มีส่วนผสมของดินหรือของ
ของแกลบ
แกลบ ครับผมครับ
ไม่มีค่ะ แล้วก็ จะลักษณะนี้ค่ะ จะสวย
ครับครับก็ติดต่อมาได้ทางกัปตันฟาร์มคุณแม่ฝากเบอร์โทรไว้นิดนึงครับ
เหลืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเราก็คือเป็นปุ๋ยอัดเม็ดนะคะ
โอ้ครับ โอ้มีปุ๋ยอัดเม็ดด้วยครับ
นอกจากว่าจะเป็นขี้วัวร่วนซุยของเราแล้วยังจะ กัปตันฟาร์มยังจะผลิตเป็นปุ๋ย ขี้วัวอัดเม็ดด้วยนะคะ
โอ
เราจะขายอยู่ที่150
้
บาท
อืม
บรรจุอยู่ที่30 อัพ จะอยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่า31 กิโลนะคะ
ครับ
เพราะว่าเป็นการแถมสมนาคุณให้กับลูกค้าไปในตัวด้วย
โอ้โหครับ
นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยขี้วัวอัดเม็ดของกัปตันฟาร์ม หรือว่าเป็นปุ๋ย ขี้วัวร่วนซุยนะคะ ติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0816699743 เบอร์คุณพ่อก็คือ 0874460328 นะคะ
ครับ
ราคามิตรภาพนะคะ
ครับครับผมครับสำหรับวันนี้ก็ได้ความรู้ให้เกษตรกรมากนะครับติดต่อมาได้ครับกัปตันฟาร์มครับสำหรับวันนี้ผมกับคุณแม่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ